พลอย ช็อกโดนฟ้อง 50 ล้าน หลังเผยเรื่องจริง คลิปบุกบ้าน 20 ล้าน สืบเนื่องจากนักแสดงสาวพลอยชิดจันทร์ทำคลิปบุกบ้านราคา 20 ล้าน แชร์ประสบการณ์จริง โดยชี้ให้ดูจุดบกพร่องบ้านรั่ว เชื้อราขึ้นจนต้องซ่อมแล้วซ่อมเล่า ผ่านช่อง YouTube มัมมี่ชิดจันทร์แต่จู่ๆคลิปดังกล่าวก็ได้ลบออกไป ล่าสุดเจ้าตัวโพสต์ภาพหมายเรียกจากศาลที่ถูกฟ้องเรียกค่าเสียหาย 50 ล้านบาท จากกรณีข้างต้น โดยเผยว่าหลายคนถามกันมาว่าคลิปหายไปไหน ด้วยความเคารพต่อคำสั่งจากศาลพลอยได้ระงับการเผยแพร่วิดีโอคลิปบุกพาไปดูบ้าน 20 ล้านที่ซื้อไว้ EP 16 รายการหลังบ้านพลอยใน channel YouTube มัมมี่ชิดจันทร์ที่ได้โพสต์คลิปแชร์ประสบการณ์แชร์สิ่งที่เราเจอแบบจริงๆ เรื่องทั้งหมดในคลิปเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นกับบ้านของเราที่ซื้อไว้ เราแชร์เพื่อให้คนดูที่ติดตามรายการได้ประโยชน์ได้ความรู้จากประสบการณ์จริงของเราที่ได้เจอมา ไม่ได้มีเจตนาจะว่าร้ายโจมตีหรือทำให้ใครเสียหายไม่ได้บิดเบือนความจริงเลย เรื่องทั้งหมดเกิดขึ้นจริง ๆ กับเรา และเราเองก็เสียหาย เสียทั้งเงินเสียทั้งความรู้สึก เอาตรงๆลองคิดดูซื้อบ้านมาสี่หลังราคาไม่ใช่น้อย เจอเรื่องแบบนี้ไม่คิดว่าเราโพสต์ความจริงเราจะโดนฟ้องแบบนี้เรียกค่าเสียหาย 50 ล้านบาทตกใจมากกลัวไปหมด ไม่รู้ว่าที่เราทำมันมีความผิดด้วยหรอในฐานะผู้บริโภคที่ซื้อบ้านมาแล้วเกิดปัญหาตั้งแต่ปีแรก ตั้งแต่ยังไม่เข้าอยู่เลย ผนังบ้านก็มีราขึ้น ถึงวอลเปเปอร์จะปิดไว้แต่ก็เอาไม่อยู่รามันออกมาตลอดแบบน่ากลัวมากแก้ยังไงก็ไม่หาย หนักเลยเจอปัญหาน้ำรั่ว ซึมฝ้าลงมาจากชั้นบนสะสมมาเรื่อยๆ จนต้องรื้อฝ้า เปิดฝ้าหมดสีภายนอกรอบตัวบ้านก็ลอก ตั้งแต่แรกจนถึงตอนนี้ก็ยังต้องซ่อมแซม ปัญหามันเยอะมีอีกหลายจุด จนตอนนี้เลยต้องจ้างบริษัทตรวจบ้านมาตรวจทั้งสี่หลัง มา test เช็คสแกนบ้านให้หมด ระบบไฟระบบน้ำโครงสร้างทุกอย่าง ดูว่าสาเหตุของปัญหาอยู่ตรงไหน เพราะอะไรจะได้แก้ไข เราซ่อมแซมมาเรื่อยๆทุกปี ไม่เคยหาย กลับมาเป็นอีกคิดดู เราเสียความรู้สึกแค่ไหน ยังมาโดนฟ้องอีก ซื้อบ้านมาอยากได้ที่อยู่แล้วปลอดภัยอบอุ่นอยู่แล้วสบายใจ แต่เรื่องที่เจอทั้งเชื้อราน้ำรั่วปัญหาต่างๆทำให้กังวลไปหมด อย่างเชื้อราหายใจเข้าไปจะกระทบสุขภาพหรือเปล่า เราคอยซ่อมแก้ปัญหา บ้านเราซื้อมาแล้วบ้านก็บ้านเรา เราจะพูดความจริง บ้านเรามีปัญหาอะไรก็โดนแบบนี้คืองงมาก มีใครเจอปัญหาแบบนี้ไหม มีใครมีเรื่องแบบเดียวกัน แชร์แนะนำพลอยทีพลอยควรจะทำยังไง ตอนนี้กำลังปรึกษาทนาย แต่เอาจริงๆ เราไม่อยากมีเรื่องกับใครเสียเวลาทำงานนะ แต่พลอยก็เชื่อมั่นในความจริง ความจริงเป็นสิ่งไม่ตายพลอยจะเลือกอยู่ข้างความจริง ถ้าจะต้องสู้ก็จะสู้ เพราะมันคือเรื่องจริง เราจะไม่มีสิทธิ์พูด หรือบอกเรื่องจริง แชร์ประสบการณ์เพื่อให้คนอื่นรับรู้ได้เกิดประโยชน์เลยเหรอ เครียดนะ ไม่รู้ต้องทำยังไง ตอนนี้บอกตัวเองสู้ๆปัญหามีไว้ให้แก้ บ้านก็ต้องซ่อม สู้เพื่อความจริงก็สู้ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวสารจาก entertain ที่นี่ .com ด้วยค่ะ